ล้นเกล้าเผ่าไทย ศูนย์รวมใจ คนไทยทั้งชาติ ขออภิวาท เบื้องบาทองค์ภูมิพล ยามใดไพร่ฟ้า ชาวประชายากจน ทรงห่วง กังวล ดังหยาดฝน ชโลมพื้นหล้า ถึงว่าป่าดง พฤกษ์ไพรพง ทรงสู้ดันด้น ถึงกายหมองหม่น แดดฝน ไม่คิดนำพา ร่วมสุขร่วมทุกข์ ทุกข์หรือสุขมีมา ทรงแผ่เมตตา ให้ชาวประชาชื่นใจ มิ่งขวัญดวงใจ ชาวไทยทั้งพ้อง ทอแสงเรืองรอง ผุดพองดังร่มโพธิ์ใหญ่ พระบารมี เป็นที่ลือขานนานไกล ข้าบาทภูมิใจ ล้นเกล้าเผ่าไทย แห่งวงศ์จักรี เหนือยิ่งสิ่งใด เหนือดวงใจ ชาวไทยรักยิ่ง เหมือนเป็นขวัญมิ่ง พักพิงยามทุกข์ภัยมี ชาวไทยแหนห่วง ยิ่งกว่าดวงชีวี แม้นใครคิดย่ำยี ใต้ฝ่าธุลี ขอพลีชีพแท น ล้นเกล้าเผ่าไทย ศูนย์รวมใจคนไทยทั้งชาติ ขออภิวาท เบื้องบาทองค์ภูมิพล ยามใดไพร่ฟ้า ชาวประชายากจน ทรงห่วง กังวล ดังหยาดฝนชโลมพื้นหล้า ถึงว่าป่าดง พฤกษ์ไพรพง ทรงสู้ด่านดน ถึงกายมองมน แดดฝน ไม่คิดนำพา ร่วมสุขร่วมทุกข์ ทุกข์หรือสุขมีมา ทรงแผ่เมตตา ให้ชาวประชาชื่นใจ มิ่งขวัญดวงใจ ชาวไทยทั้งพ้อง ทอแสงเรืองรอง ผุดพองดังร่มโพธิ์ใหญ่ พระบารมี เป็นที่ลือขานนานไกล ข้าบาทภูมิใจ ล้นเกล้าเผ่าไทยแห่งวง จักรี เหนือยิ่งสิ่งใด เหนือดวงใจ ชาวไทยรักยิ่ง เหมือนเป็นขวัญมิ่ง พักพิงยามทุกข์ไทยมี ชาวไทยแหนห่วง ยิ่งกว่าดวงชีวี แม้นใครคิดย่ำยี ใต้ฝ่าธุลี โห พลี ชี แทน